ได้อะไรอะแอบอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
สั่งลาว
แอบสั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
เสื้อช่วย เสื้อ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 ที่น้องกิดใส่เนี่ยในวันก่อนสั่งมาทีแล้วถึงใส่แล้วโดนน้องกิดเลยสั่งมาไม่ลาวนี่ นะเป็นเสื้อ อ่าผ้า Cotton ก็บอกว่าไม่ยืดไม่ฮอต นะใส่เร็วนี่ไหมปีรีเต็มมาตัวนี้นี่นี่ตัวอย่างที่สั่งมารอบตีเร็วนี่สั่งมาแล้วเซ่ตัว มาเร็วมามามาเละตรงนี้มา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 เละตรงนี้เลยมา ปีชูดกันเลยมา เนี่ย ตุ้งอย่างมันในที่ที่นี่ตั้งมาวันก่อนเห็นว่าราคาถูกนะถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็แต่ตะกร้านะไม่ต้องแนะนำมาร์ก นะ อ๋อแนะนำมาร์กแล้วห้าว่าเชี่ยลาวแต่อันนี้ลูกจิตจอบจริงนะ นี่ เห็นไหม ย่าช่วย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 เท่ตัว ตั้งช่องซีวันนี้ อืม
เห็นชอบสั่งนะมันใช้ดีไหมเนี่ย
ใช่ดีเลยบทใช่นี่ใช่อยู่นี่กับปีสู้ตัวนี้แหละแต่ใช่ช่องวันแล้วไม่ได้ซักที่อย่างช่วยอยู่มันเดิมเลยนี่นี่ที่ขาว นี่ที่ขาวอืม อืม นี่ สั่งเบอร์เอลนะลูกคิดได้ตัวตัวเอลนะอ่ามาเลยที่อื่นมั้ง ที่ดำ นี่ ยะ นี่ตึงเดี๋ยวลูกคิดใส่โจเลยว่าที่ดำใส่แล้วมันปัดหรือมั้งโอเคไปเลยเลย